ภาษาไทยใช้ให้ถูก เกลี่ยและไกล่เกลี่ยสองคำนี้เหมือนกันตรงที่มีคำเกลี่ยด้วยกันทั้งคู่แต่ความหมายแตกต่างกันและไม่สามารถใช้แทนกันได้นะคะ เกลี่ยเป็นคำกริยาหมายถึงกระจายของออกไปให้เสมอกันเช่น เราต้องช่วยกันเกลี่ยดินเสียก่อนแล้วค่อยหว่านเมล็ดผักลงไป ส่วนไกล่เกลี่ยหมายถึงพูดจาให้ตกลงกันพูดให้ปรองดองกันทำให้เรียบร้อย ทำให้มีส่วนเสมอกันเช่น พนักงานขับรถทะเลาะกันทุกวันจนหัวหน้าต้องลงไปไกล่เกลี่ยเป็นต้นค่ะ